กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดงานประกาศผลการประกวดคลิปสั้น นำเสนอวัฒนธรรมไทยอย่างสร้างสรรค์ ในหัวข้อ เยาวชนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรม ภายใต้โครงการ สร้างสรรค์ไทย 3 ส่งเสริมการผลิตและเผยแพร่สื่อปลอดภัยอย่างสร้างสรรค์ พร้อมปลูกฝังวัฒนธรรมทางความคิดที่ดีให้แก่เยาวชน ผ่านการนำเสนอพลังของซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยให้เป็นที่รู้จักระดับประเทศและสากล ชิงรางวัลรวม 7 รางวัล พร้อมเงินรางวัลรวม 200,000 โดยผลงานคลิปสั้น Eastern and Teach จากนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คว้ารางวัลชนะเลิศ พร้อมเงินรางวัล 50,000 บาท พร้อมโล่รางวัลจากผลงานที่ส่งเข้าประกวดกว่า 200 ผลงาน
คลิปสั้นในครั้งนี้ในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยในครั้งนี้มีส่วนผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆต้องเรียนว่าโครงการเยาวชนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรมนะหรือว่าสร้างสรรค์ไทยเนี่ยนะครับเราดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะแต่หลักการและแนวคิดเนี่ยยังมีความเข้มแข็งนะฮะนะก็คือการที่เราอยากส่งเสริมให้เด็กเยาวชนนะที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปีเนี่ยสามารถที่จะไปสรรสร้างนะครับไปค้นหาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ในเชิงวัฒนธรรมนะเพื่อมาต่อยอดนะครับมาเขียนเป็นบทแล้วก็มาพัฒนาเป็นคลิปสั้นนะครับนะระยะเวลาไม่เกิน 3 นาที เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับนะจากวัฒนธรรมท้องถิ่นนะสร้างให้เกิดการต่อยอดนะนำวัฒนธรรมท้องถิ่น เอามาเล่าขานนะเอามาต่อยอดเป็นเรื่องราวใหม่ๆ ซึ่งสามารถที่จะสร้างความดึงดูดความสนใจนะให้กับนะย้อนกลับไปให้กับวัฒนธรรมชุมชนและท้องถิ่นนะครับนะเป็นการนะสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับมาจากระดับท้องถิ่นนะไปสู่ระดับชาติ แล้วก็สู่ระดับนานาชาติได้ต่อไปครับ
ฝากแสดงความยินดีกับเยาวชนที่ได้รับรางวัลเลยค่ะ
ครับก็จริงๆต้องเรียนว่าทั้ง 15 ทีมเนี่ยนะครับเป็นทีมที่เรียกว่านะประสบความสำเร็จนะครับนะในการที่นะได้พิสูจน์ตัวเองนะครับนะหลายๆทีมนะมีน้องๆตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็น Gen Z นะหรือ Gen Alpha นะบางคนอยู่ม.ต้นก็มีนะฮะฉะนั้นถือว่านะความสำเร็จที่มาถึงจุดนี้นะครับนะถือว่าทุกทีมเนี่ยนะเป็นนะมีความสามารถมีเอกลักษณ์นะมีจุดเด่นอยู่ในตัวเองนะสำหรับน้องๆที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็นะถือว่าเป็นหนึ่งในบทพิสูจน์นะครับว่าเราสามารถที่จะเอาความคิดสร้างสรรค์ที่แต่ละทีมคิดขึ้นมาเองเนี่ยนะครับเอามาพัฒนาเป็นเนื้อหาซึ่งนอกจากจะประสบความสำเร็จในการที่จะชนะใจกรรมการแล้วเนี่ยนะซึ่งเรามีการประกวดทั้งระดับจังหวัดระดับภาคมาถึงระดับประเทศ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่านะแต่ละคลิปซึ่งมีคนดูคนกดไลค์กันเป็นแสนๆนะบางคลิป 4-5 แสน ก็แสดงให้เห็นนะครับว่านะเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยนะครับนะเข้าถึงจิตใจเข้าถึงความชมชอบนะเข้าถึงนะความสนใจของนะผู้ชมผู้ฟังในวงกว้างนะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สามารถที่จะต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่นนะครับนะเพื่อให้แพร่หลายกระจายออกไปได้
เป้าหมายหลักของโครงการสร้างไทยคือยังไงบ้าง
ครับเป้าหมายหลักของโครงการสร้างสรรค์ไทยเนี่ยนะครับก็คือเราต้องการที่ให้เยาวชนเนี่ยรู้สึกหวงแหนรู้สึกรักษานะครับนะวัฒนธรรมท้องถิ่นแต่แค่นั้นยังไม่พอเราอยากให้มีการต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มนะนำวัฒนธรรมท้องถิ่นมาบอกเล่าผ่านเรื่องราวผ่านสายตานะฮะผ่านสตอรี่ที่น้องๆคิดขึ้นมาเองนะโดยเราทำงานร่วมกับนะฮะ อาจารย์ที่ปรึกษานะครับแล้วก็ร่วมกับโค้ชนะทั้ง15ทีมเนี่ยจะมีโค้ชมีนะผู้ที่เข้ามาสอนในเรื่องการเขียนบทสอนในเรื่องการเล่าสตอรี่นะครับสอนในเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายทำมุมกล้องตัดต่อต่างๆนะก็ทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะฉะนั้นก็เป็นนะเป็นเรียกได้ว่าเป็นประตูนะบานแรกนะฮะหรือว่าเป็นนะบันไดที่น้องสามารถที่จะต่อยอดในเชิงวิชาชีพของการสร้างสรรค์สื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ต่อไปครับ
ผลการตอบรับจากเยาวชนที่ส่งคลิปเข้ามาเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ฝีมือการที่เยาวชนผลิตคลิปสั้นออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ถือว่าเป็นหน้าที่น่าพอใจนะฮะตั้งแต่ปีแรกเนี่ยเรามีคนยื่นเข้ามา120กว่าทีมนะปีที่2 170กว่าทีมปีนี้ก็ประมาณ200นะฮะฉะนั้นก็มีความสนใจเพิ่มขึ้นนะต่อเนื่องทุกปีนะฮะแล้วก็คุณภาพผลงานเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผลงานแบบมืออาชีพนะฮะ ในช่วงที่เรามีการอบรมแล้วก็พัฒนาต่อยอดกันมาเนี่ยเราเห็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะของน้องๆนะทุกๆทีมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญคือสามารถที่จะเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะวัฒนธรรมท้องถิ่นเอามาเปลี่ยนมุมมองในการเล่าขานนะให้ เป็นการเสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะให้เกิดความสนใจในวงกว้างนะครับนะจากสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นได้ต่อไปครับ
อยากฝากชวนเชิญเยาวชนให้ติดตามโครงการนี้
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าโครงการสร้างสรรค์ไทยนะครับนะเป็นหนึ่งในโครงการที่เราอยากจะเปิดโอกาสเปิดเวทีนะครับให้น้องๆเด็กเยาวชนนะครับได้มีพื้นที่นะได้ที่เอาแรงบันดาลใจเอาเนื้อหาเรื่องราวที่ภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะครับมาต่อยอดในการเล่าเรื่องนะฉะนั้นก็อยากให้สมัครกันเข้ามามากๆนะครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ว่าน้องวัยไหนนะฮะนะเราเห็นน้องม.ต้นนะฮะม.1 ม.2 เข้ามาแข่งก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่านะอันนี้เป็นพื้นที่กว้างสำหรับความคิดสร้างสรรค์ให้เด็กเยาวชนทุกคนครับ
ทั้งสองท่านอยากมีอะไรเพิ่ม
พูดหน่อย
ก็
เชิญเชิญ
ในฐานะกรรมการนะคะ ตัดสินยากมาก เพราะว่า ฝีมือดีกันทุกทีมที่เข้ารอบสุดท้ายเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการเล่าเรื่องการตัดต่อหรือลำดับภาพ แต่สำหรับทีมที่ชนะแล้วก็เข้าสู่6ทีมสุดท้ายหลักๆ คือตีโจทย์แตก น้องมองเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้มีมุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถคือเขาเข้าใจอะว่าสิ่งที่โดดเด่นและวัฒนธรรมที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเขาอะจุดเด่นมันคืออะไรแล้วสามารถชูขึ้นมาพัฒนามูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ แล้วก็มาเล่าในมุมมองของคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ได้อะค่ะน่าชื่นชมมาก ตอนที่ตัดสินเนี่ยคือดูแต่ผลงานจริงๆ ไม่ได้ดูจำนวนคนไม่ได้ดูอายุของน้องเลย ตอนพอมาเห็นที่หลังก็ตกใจเหมือนกันว่าอ๋อนี่ระดับม.ต้นเหรอนี่ระดับมัธยมนี่คือน้องๆมหาวิทยาลัยที่ทำได้ขนาดนี้ค่ะ ชื่นชมมากๆเลยค่ะ
เชิญหน่อยเชิญ เชิญผอ
ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับ หลายๆคนนะครับที่บางคนอาจจะมองอยู่หลายปีแล้วยังไม่เคยมาสมัครเนี่ยบอกได้เลยนะในเรื่องเทคนิคเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะใช้ถ่ายด้วยมือถือหรือว่ากล้อง DSLR สามารถใช้ด้วยกันหมด นะครับแล้วก็สำหรับคนที่เคยเข้ามาแล้ว แล้วปีนี้ยังไม่สมหวัง อย่าท้อครับลองใหม่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่การเขียนบทนะครับหามุมมองที่สะท้อนและความเป็นไปได้ในการที่จะสื่อสารสู่ สังคมให้เป็นประโยชน์มากที่สุดผมเชื่อว่าทางกองทุนเชื่อว่าน้องๆเนี่ยที่มีความขยันนะครับมีความมานะอดทนเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะเข้ามาในรอบใหม่ๆเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งอยากเป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ